สวัสดีครับพี่น้อง เช้ามื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ผู้เฒ่าชาแนลอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ให้ร่ำให้รวย อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้อเช้านี่ยายโทรมาบอกพี่น้อง ยายใดว่าที่ยายที่พาเพิ่นไปซื้ออะไหล่รถคลิปที่แล้วล่ะที่ได้รถ มื้อนี้เพิ่นกำลังสิเอารถมาส่งพี่น้อง เพราะว่าเอาไปโอน เอาไปโอน เอาไปล้าง ขับถ่ายของเหลวออก ทุกอย่างนะครับทำสะอาด เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันพาวเวอร์ต่างๆ โอนเป็นชื่อยายเรียบร้อยแล้วก็เพิ่นกำลังสิเอามาส่งนะครับก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งไปรีวิวเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับไปขับเบิ่งอีกเทื่อนึงการผู้เฒ่าท่วมสิไปธุระพอดีเพิ่นโทรมาบอกก็อยู่บ้านเดียวกันล่ะพี่น้องก็ไปเช็กไปหยังเบิ่งแล้วก็สิได้จ่ายเงินส่วนที่เหลือเพราะว่ามื้อนั้นมัดจำสาม สามพันบาท มัดจำสามพันบาทแล้วก็ส่วนที่เหลือรับรถจั่งจ่ายรวมทั้งหมดรวมทั้งหมดคือห้าหมื่นบาทพี่น้อง เป็นรถเชฟโรเล็กถ้าบ่ติยี่ห้อก็พอใช้อยู่เพราะว่ายังยังปีมันก็ยังดีอยู่ปีสองพันสิบสาม สิบสอง สิบสามล่ะพี่น้องก็ได้ประมาณสิบกว่าปีหน่อยๆก็เอามาใส่มาสอยนำเงินนำซานก็บ่คิดหยังหลายดอกพี่น้อง เสียมาก็ซ่อมได้คือเก่านั่นล่ะแม้นมันสิเป็นแบรนด์ที่แบรนด์ที่บ่ดีบ่แบรนด์เป็นแบรนด์รองนะพี่น้องที่บ่มีชื่อเสียงก็ได้แต่ว่าตอนที่เพิ่นบ่ทันได้ย้ายฐานการผลิตของยี่ห้อเพิ่นราคาเพิ่นก็แพงเลยล่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้มันบ่มีฐานการผลิตในประเทศไทยราคาเพิ่นเลยตกไปพี่น้องสิพาไปเบิ่งนำกันไปรีวิวครับจักคราวแล้วก็จ่ายเงินจ่ายทองให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องไปนำกันกำลังสิมาฮอดไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันผู้เฒ่ากำลังรื้อโรงรถรถคันเก่ากำลังรื้ออยู่พี่น้องลืมบอกวันที่แต่ละมื้อนี้ก็วันที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องใกล้สิสิ้นเดือนแล้วเด้อปีใหม่ปีหกแปดนี่ใกล้สิหมดเดือนนึงแล้วผู้เฒ่าก็สิพาไปเบิ่งรถกันจะเข้ากำลังรื้อนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นโทรมาบอกรื้อเสียเขาดินเขาเฮ็ดใหม่ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน มาแล้วครับพี่น้องมาฮอดแล้วเบิ่งน้ำกันบัดนี้ นี่ครับ เก้าแปดเก้าหกแปดสาม สกลนคร
เลขสวยอยู่
เปลี่ยนป้ายเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาด่วนแล้วบ่
มาเล็ม
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ กำลังลือ
เอาเล็มเอาเล็มมาให้พ่อแล้วไง
กำลังลือบ้านอยู่
อ๋อเออแล้วถ่ายคลิป มาส่งรถหอดบ้านบ่ยากดอก
ครับ
เลขเลขสวยอยู่พ่อ
งามเมดละ ของ มันอยู่น้ำหัวเฮาคือเก่าหั่นล่ะ
จ้าเพิ่นรีวิวรถพ่อ
เลขหยังก็ได้
งามอยู่
รถรุ่นเดียวกันเนาะครับคันเฮือนเนาะตัวนี้
ค่ะแม่นแม่นคือขั้นเดียวอันรุ่นเดียวกับของพ่อแหละ
คล้องโดนแล้วบ่
เพิ่งเฮ็ดแล้วเมื่อวานนี่ล่ะ
บ่คันน่ะมั้ย
โอ้คันของหนูน่ะรถเท่าจะปีแล้ว
ใช่
ตัวเดียวกันกับของพ่อแล้วนะ
จุดห้าบ่
เออของผมเนี่ยมันศูนย์
ศูนย์รถ
สองพันสิบ
บ่สองพันสิบ
เออ
นี่พ่อนี่
ไวโอเลต
เออเล่ม
อันนี้อันนี้มากับรถหรอ
เออคู่มือคู่มือคู่มือเออ
เป็นคู่มือ
อันนี้ ตรวจสอบเบิ่งซื้อซื้อแม่เล่านี่นี่ตรวจสอบเบิ่งค่ะแม่
ผู้ถือกรรมสิทธิ์ ยายบทศรี ครอบครอง เลขเครื่องเลขหยังก็บ่เบิ่งก็ได้แล้ววะไผใกล้กันอยู่รู้จักกันอยู่
จ้าแม่นแม่น ค่ะแม่นบ่ยากหรอกมันโอนแล้วมันก็ตรงมานั่นแหละ
อืม อืม ใช่ละยายไปใช่ละ
ยายเข้าไว้ในบ้าน
เอาบ่ขี่มึงอีกบ่เฮาน่ะ
เออ
เอาอย่าขี้
ขี่เบิ่งไปแม่
ขี่แม่
อย่าขี้อย่าขี้ตัวยาย
ขี่เบิ่งแม่
ไปพาแม่เรา
เอาไปขี่เบิ่งก่อนไป
บอกแม่
ขี่นะ
บอกแม่ว่าอั่น
ขี่เบิ่งก่อน ครับผม
เจียถอยเจียย่างเจียแลน
เออไปบอกแม่
บ่เป็นหยังเดี๋ยวผมขึ้นบอก
โอ้โห
เออแม่นนั่ง
เดี๋ยวผมนั่งไปนำ
เออให้แม่สิครับบ่หรือให้พ่อแล้วครับหรือไผ
ไปไปไล่ครับหาแล้วครับตะก่อน
เออ
เอายายไป
เก็บเงินไปคือ
ไปพ่อขึ้นไปพ่อ
ถือไปน้ำก็ได้ครับ
แม่นไปน้ำกันโลดจ้ะ เราเลย
นี่คันเก่าเพิ่นเอามาเมื่อวาน
อ
ประกาศให้ในเด้อนี่
ืม
เพิ่นไปสอบมาดิเพิ่นไปสอบมันเพิ่งเอาออกมา
ไปสอบหมด ห่วยบ่แม่นเกือบหมื่นบ่วัน
ว่าไปสอบอีหยังมันบ่
ไปเปลี่ยนไอ้อิหยังคอยสอง
แล้วซื้อมาเฮ็ดเอาเองบ่
ค่อยคือบ่ซื้อ
บ่พ่อ
รถเก่าเรา
มาเฮ็ดเองผมก็บ่ได้มาเบิ่งแต่ก่อนมัน
มันมีมันมีอันนั้นพร้อมมันมีอัน อิหยังวะเขาห้อง
มันเป็นค่อยมันเป็นค่อยร่วมตัวนี้ มันเป็นค่อยอัน มันมีจานจ่ายบ่วะ
นี่ล่ะ
บ่มัน
มันมีอันโอ้ย
เพิ่นไปซื้อมาสอมหลายหลายมันมันเลยหมด
ห้อง ห้องบ่ถือ
ผมเปิดเบิ่งก็ดู
เปิดเบิ่งดู
เปิดเบิ่งให้
ห้องไว้ห้าหมื่นตอนนี้ก็ได้
ครับพ่อห้องพ่ออันพ่อเฮ็ดได้อยู่หั่นนะผมก็ได้
บ่โอ้บ่เทื่อหน้า
ส่วนมากเขาก็เช็คเอาว่าอันผมก็บ่กล้าไปน้ำร้านน้ำหยัง
เทื่อหน้าเทื่อในเฮาก็จังได้ มันปรึกษากันก็ได้คันเฮารู้จักไว้
ครับ บางทีลูกค้ามาฮอดเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นผมก็เฮ็ดให้ซื่อๆนั่นเด้อ
ครับ มันหลายขั้นหลายขั้นที่เพิ่นก็สิปล่อยบัดนี้แต่ว่าเพื่อต่อนั่นล่ะห้องไว้หา หนึ่งสอง ตัวนี้ตัวหนึ่งตียังเกาะเข้าห้อง
ไปลิ้นปีกผีเสื้อครับ
เอออันนี้ตัวหนึ่ง
มันก็ลงอยู่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่
อ๋อตัวนี้มันค่อยค่อยร่วม
เออค่อยรวมตัว แล้วก็ชุดหัวเทียนมาสั่น เพิ่นว่า ชุดหัวเทียน
เดี๋ยวผมเช็คให้เด้อ
เออ
ผมเช็คให้แป๊บเดียว หลุดเลย เสร็จแล้ว
เบิ่งให้เพิ่นเช็คให้เพิ่นก็พอรู้จักอยู่
รู้จักแล้วเนาะ
อืม
เช็คตัวทางเข้าเดียวก็รู้แล้ว
คนขายรถต้องชำนาญนำรถ
ไม่ทางเว้าเนาะ ไม่ขี้ไล่ก็เบื้องต้นละ
บ่ซื้อไปขายบ่มาขาย
บอกเพิ่นไว้อยู่ว่าเพิ่นประกาศไว้ให้แหน่
ถ่ายรูป
ที่ดีดี
อืม
ถ่ายรูปไปโพสต์ขายให้เพิ่นก็ได้บ่เป็นหยัง
ที่ดีดี เก็บหน่อยเดียวเงินเก็บหมองส้น ปกปกแปกหน่อยเดียวก็ดีขึ้น อยู่สว่างนี่คู่มัน
อ่า ลองเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย อ่าโอ้ยโอ้ยแดดตะกอนได้บัด อ่าทดลองครับ
มองดึงอยู่เพจนะ
โอ้นี่
ครับ
คนละหาย ใช่ละมองเรือน
ข้างล่างเนี่ย
โอ้ขายังบ่ถึงอยู่
แล้วปี
งับเขา
เออ
ขาสั่น
นี่เราเบรกนี่บ่
แมนครับนั่นละบีนั่นละคันเร่งแมนครับ
อันนี้เร่งมันบ่
อันเดียวเด้อ
มันมันเป็น มันเป็นคันเร่งไฟฟ้าเด้อ ตัวเนี้ยมันจะเป็นไฟฟ้าเบิดคันเลยแม่
เออ
จ้ะ
สตาร์ทก่อนเดี๋ยวสิบอก
ระบบ
แม่สตาร์ทมันสิบอกมันบอกคือคันนั่นเด้คันนั้นคันเร่งสาย
ครับตีนเดียวเด้อครับ
ใช่ละกุญแจ
เอาผมให้แม่แล้วเด้ แม่ว่างไม่ใช่
เอาเจ้าเอาไปล่ะ
ฮะแม่นบอกโอ้พี่พี่
นะครับสองตีนระยะหลง
เออแม่นเดี๋ยวเขาสิบอก
จังวะ
เขาสิบอกดอกบ่ต้องไปค้างนี่บ่ต้องไปหยุ่งเด้อแม่เด้อ
มีซื้อโดดข้างซ้าย
แม่ปรับใส่ซะก่อน เออปรับใส่ก่อน แม่สตาร์ทเลย อ่าแล้วก็ปล่อยเวลาเปิดแอร์นะเปิดแอร์นี่ขนาดแอร์นี่ปรับแค่ขีดเดียวได้นี่นะผมไม่
จ้ะ
เอาเอาซ้ำนี่ก่อน อันนี้หนาวว่ะท่าน อ่าแม่ดับไฟเลี้ยว
ยังบัด
ดับไฟเลี้ยวครั้งนี้
ไฟเลี้ยวข้างนี้บ่
แม่นครับ
เออดับแล้ว เอาคุณต้อง
มึงบอกเด้มึงบอกให้รัดเข็มขัด
ทำความเคยเหมือนมันทำความเคยชินเด้
แม่นต้องทำควบคุม
แม่นบ่บอกกันของคอยคือกันเด้
แล้วก็แม่ก็นั่งแม่ก็เบิ้งกระจกพอดีบ่ถ้าบ่พอดีก็ปรับใส่เจ้าของก่อน
อืม
ครับ เออพอดีบ่ถ้าบ่พอดีตัวนั้นมันสิปรับไฟฟ้าสองอันนี้สองไฟฟ้า
ไฟฟ้าใช่ละมองปั๊บ
ไฟฟ้านี่ครับเห็นบ่น้อยๆเนี่ย
โอ้นี่
แม่น แต่พอดีแล้วแม่ก็
ไปใส่ละบัดเนี่ย
แม่ก็เหยียบเบรกไว้
อย่าเบรกก่อนตีนทัวนั่น
เออแม่เหยียบเบรกข้างนั้นแม่กดลงบัดเนี่ยแม่กดลงตัวนี้เด้อตัวนั้นมันสิกดทางนี้ตัวคันนั้นมันสิกดทางนี้ครับมันมันเป็นไฟอ่าแต่มันกด
หมอ
เออเออ
ถ้ามันเป็นออโต้
ตอนนั้นเป็นเมนวลตอนนั้น
อันนี้เขากดลงนี่
กดได้สิครับเนี่ย กดจังซี่
โอ้
กดลงแต่ก่อนจังดึง
เหยียบเบรกแล้วกดลง
กดลงสักก่อนจังดึง
แม่นกดลงแล้วก็งับมาจังซี่นะเอาแม่เฮ็ดเอา
เออ
บ่ต้องกดแห้งดอกกดธรรมดากดมันบ่ได้กดแห้งมานั่น
มาดี
นี่นะแม่แม่คมลงสิ
คมลงจังคอยดึงมา
คมลงสินะคมลงค่อยๆ
บ่ได้คมแห้งคมพอมันตึก
บ่ต้อง อันนี้แม่แม่คมลง
โอ้ขอยคือมือบ่แข็ง
นี่แม่แม่ดันลงดันลง
โอ้
เออ
แม่นแม่เบิ่ง
ตัวดี
อย่าดีเกียร์พีเกียร์อาบ่นี่
แม่นเกียร์ดีเกียร์ดี
ดีใส่เกียร์ดีเฮาเดินหน้านะ
แม่ดีลงมาเกียร์ดี ดีพี่เออ
เออค่อยปล่อยมัน
แม่เฮ็ดเป็นมือธรรมชาติมันมันเบาๆเออปล่อยเบรกไประวังรถข้างหลัง
ปล่อยเบรกเลย
เออ
โอ้ยบ่แม่น เอาแล้วเด้อทีนี้
เราสิเลี้ยวเข้านี่แม่นบ่
เออ
เออ
ยังไม่ต้องเหยียบเบรกแห้งดอกมันเป็นเบรกไฟฟ้าเบิดชูคัดเบิดทั้งชูยางเลย
โอ้รถคันนี้ถึงมือเด้อ
มันเก่ง <laughs> เอาขับใหม่ๆ
เห็นบ่
คอยมาแตะเบรก เหยียบเบรกแล้วแตะเบรก
ยายรถขับรถเว่อๆไปรถเด้อ
กินนักเด้รถสิบล้อเด้เราขับ
อ๋อ
ปานปานขับสิบล้อเท่าไป
ครับ
เข้ากลางบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยเข้ากลางบ้าน
อืม
ยังเงียบดีย้ายแอร์เย็น แต่ว่ากะสิเอาเต็มร้อยมันก็บ่ได้ล่ะเขาก็ตามสภาพตามราคา
ห้วย
อย่าหลง
หลงทางแล้ว
อ่า
พาเจ้าของรถไปมันก็ได้ เจ้าของรถด้วยยายบุตรศรีนี่
แม่ต้องออกทางใหญ่เลย
จ้ะ
บ่ต้องเลี้ยวจังซี่นะมันน่ะมันซับซ้อน
จ้ะ
แต่ว่ารถนี่โอ้ผมยอมอีหลี
อ่าสิ เข้าบ้านเด้อบาดนี้ ออกมาทางใหญ่แล้ว
รถคันขาวไปก็วื้อวื้อคือกันน่ะเด้
ครับ
ดวกบ่ยายดวกบ่
เออ
ปานงูสิงบ่
เออ
แต่มันผมมาทันเดี๋ยว เบิ่งให้อยู่เนาะคันขาวอะผมก็บ่รู้ผมนึกว่ามันเป็นท้ายเบนซ์ แม่เราว่าท้ายเบนซ์มา
ไปเฮ็ดไอ้นั่น ที่เมื่อหลายบ่
ตัวไหนครับ
บีอัน เอ บี เอส โซ
รถหยังเพ่พ่อ
รถนั่นล่ะนั่นล่ะจอดเออ
คันนั้นบ่ เอ บี เอส โชว์กับ กับไปลบโค้ดออกไปเข้าไปเบิ่งก่อนพ่อไป
ว่ามันมันมันเป็นแต่ตอนช่วงเขาเปิดไฟเด้ ถ้าดับเครื่องแล้วก็บ่โซ่คันแล่นมันมือก็บ่โซ่คันบ่เปิดไฟ เปิดไฟตา
อ๋อ
น่าจะช็อตบ่หรือจังได
อ่าเซนเซอร์ครับเปลี่ยนเซนเซอร์
แต่ว่า
เซนเซอร์ เอ บี เอส
เซ็นเซอร์ตัวอยู่อั่นปั๊มเทิง
แม่นครับตัวอยู่ปั๊มเทิงมันนั่นล่ะ
แพงบ่
ปั๊มเซ็นเซอร์มันต้องเช็คราคาป่ะ
ฮอดบ้านแล้วว่าสิเข้าศูนย์นี่
จอดข้างหน้า ครับผม ครับ
ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องมาฮอดเฮือนแล้ว ถึงบ้านแล้วไปเข้าบ้านตรงมาเลยตรงมาเลย ตรงมาเลย
พอดี
ก็
พอดี
โอเค ปิดประตูได้สบาย
พอดีเป๊ะเลยเอาหินมาล่องล่องไว้เวลานั้นยังยังยังไม่ได้
มันมันแอบฟังพี่บ่
ฮะ
มันซีดหัวโพด
มันแอบไปฟัง
เออมันเดี๋ยวไปขางพี่ไร
แม่
ฮะ
มันแอบไปฟังนั่นฟังนี่มันมีพื้นที่
เอาฟองน้ำได้ฟังหน่อยพอดี
มีกองน้ำมีบ่
นี่ก็บ่บ่ฮอดดอกบ่ฮอด
โอ้ย
แล้วก็ห่อดอกแต่ว่าแอบแอบพอดีกลางอะนะ ให้แม่เราออกก่อน
เออตรงมาเลยบานสบายบาน
เอาหินไปล่องไว้พอดีพอเวลาแม่ถอยแม่นี่พอดีเป๊ะเลย
เออ
เกียงเก่า
โยกไหมพี่น้อง มาเลยมาเลยบัน มาอีกมาอีกยึดและบ่ พอ
ว่าเออพอดี
พอดีงาม
แม่น
พอดีงามพอดีงาม
เพราะว่าตัวนี้เด้อมองกดกระจก เวลาเขาจะพับ
เปิดเปิดฝากระโปรงมองประตูก็เปิดได้
อืม
เปิดฝากระโปรงกันนี่ล่ะ แล้วเปิดฝากระโปรงหลังเปิดนี่เพราะมันใส่ไฟฟ้าเบิด
เปิดหลังเออกดกดนี่ก็ได้ไปเสียบกุญแจก็ได้เออมันอยู่ข้างประตูเฮา
ครับ
เอาพี่น้องขั้นตอนจ่ายเงินเด้อพี่น้องบัดนี้
สิเอาคลิปปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
ต้องให้ได้เวลาเด้
แล้วสิเห็นคลิปเดียวแล้วแล้วแม่นั่น
มันบ่แม่นเลี้ยวนะมันเป็นยูทูบ
อ๋อ
ต้องให้ได้เวลาอย่างหน่อย
อืม
แม่นพอไปตัดต่อเอาพอเฮ็ดเป็นอยู่
หลายบ่เป็นหยัง อืม เอานับโลด
ทับไป
นับกล่องละสิบได้
ว่าแม่เรามัดมาแล้วสามพัน
นับ
อืมแม่น
สิบแล้วเด้
แต่บ่กล้าบ่ได้ขี่สร้างงาเด้อ อันนี้มันซื้อคันละล้านบาทนี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แม่น
เดี๋ยวจะนับรวมกันนะครับ หนึ่งสอง สี่ ห้า หกเจ็ดเก้าสิบ อันนั้นเท่าไหร่
สี่หมื่นเจ็ด
อันนี้เจ็ด
ไปแล้วเอาให้ละสาม
แม่นเอาให้ละสามค่ะ
ครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเดี๋ยวจะรวมกันนะ
ยอดที่เหลือ
นับ
สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทกับมัดจำสามพันเป็นห้าหมื่นเด้อพี่น้อง
ไปหน้ารถไปแม่มาหน้ารถมาถ่ายรูป
เดี๋ยวจะเฝ้านับ
เด้อ
เอาบ่
รวมกัน
นับเลย
เออนับ
นับอีกทีนึง ถ้ามันติดไปเพิ่มไปนะ <laughs>
สิบ เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้โหเกินเนาะ
เกินกับว่าเกินที ไปย้ายไปอยู่ที่รถก่อน
มาแม่ถือเหลี่ยมมานะ
เพื่อเรียมไปน้ำ
เอานี่แทน
แกซ้อนก็ เอาเอา ไปทายนั่นเด้อ
ท้ายรถเจ้า ผมไม่อยากท้ายขอแคบให้ก็ได้
แม่เล่นนะครับ
เออมายืนหน้ารถเลย
มีของแถมพร้อมเด้อพี่น้องหมอนรองคอ
พี่พี่พี่มายืนพี่ มายืนพี่ ยืนพูละกัน
<laughs> หมอนรองคอ
จ้า
แถมให้
นั่นน่ะ บัตรทะเบียน
อาขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้เอารถมาส่ง
ไม่ใช่บัตร
หนึ่ง
แล้วก็ทำการจ่ายเงินจ่ายทองให้เรียบร้อยแล้ว
หนึ่งสองสาม
อ่า
เอาท้ายให้แม่
เดินทางปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างทุกขั้นทุกตอนทุกเวลา
ไม่เงี้ยเด้อ
ทั้งผู้ได้ทั้งผู้รับผู้ให้
จ้า
เปลี่ยนเจ้าของเลยเด้อ
เอาแม่หันมา หนึ่งสองสาม
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยอ้าวผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้ก็ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแรงสุขทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
จ้า